เทปบันทึกภาพการรื้อถอดบานสเตนกลาส ณ พลับพลาที่ประทับ สถานีรถไฟบางปะอิน ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ขั้นที่ 1 ติดเทปพยุงจุดอ่อนไหว ก่อนที่เราจะทำการเคลื่อนย้ายบานสเตนกลาส เราได้ทำการจดบันทึกสภาพณปัจจุบัน พร้อมถ่ายภาพบานสเตนกลาสทั้ง 74 บานแล้ว ซึ่งในหลาย ๆ จุดมีความบอบบางอย่างมาก เนื่องจากรางตะกั่วมีความอ่อนตัวโดยทั่ว และยังตรวจพบรอยแตกร้าวในชิ้นแก้วหลาย ๆ จุด บางจุดร่วงและหลุดหายไป ดังนั้นเราจึงทำการติด masking tape บนจุดที่อ่อนไหว เพื่อเสริมความมั่นคงก่อนการรื้อถอด โดยตำแหน่งที่เราจะติด masking tape นั้น จะพยายามหลีกเลี่ยงบริเวณที่ชั้นสีเสื่อมสภาพ หรือบริเวณที่มีการทาสี enamel อยู่ลงบนผิวแก้ว ขั้นที่ 2 รื้อถอดคิ้วบัว บานสเตนกลาสทั้ง 74 บานณที่แห่งนี้ ติดตั้งโดยการวางเอาไว้ในช่องกรอบบานหน้าต่าง และติดคิ้วบัวโดยรอบ เพื่อประคองบานสเตนกลาสให้มีลักษณะตั้งตรง และตอกยึดคิ้วไม้เข้ากับกรอบบานหน้าต่างด้วยตะปูตัวเล็กๆ วิธีการรื้อถอดคิ้วบัว เราจะใช้สิ่วอย่างบาง ค่อยๆ งัดจุดที่มีตะปูยึดให้หลุดออกมา ซึ่งจะต้องใช้ช่าง2ทีม ช่างทีมแรกจะเป็นผู้รื้อถอดคิ้วบัวไม้ ส่วนช่างอีกทีมหนึ่ง ซึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบานหน้าต่าง จะต้องใช้สิ่วหรือคัตเตอร์ที่มีความบาง ค่อยๆ กรีดแซะพัตตี้ที่อุดปิดร่องบานหน้าต่างให้หลุดออกมาพร้อมๆกัน ภายหลังจากที่รื้อถอดคิ้วบัวไม้ออกมาได้ทั้งหมดแล้ว ให้ใช้คีมดึงตะปูที่ยังหลงเหลือบนกรอบบานหน้าต่างออกมาให้หมด ขั้นที่ 3 เคลื่อนย้ายบานหน้าต่าง หลังจากที่รื้อถอดคิ้วบัวไม้ออกมาทั้งหมดแล้ว จะรื้อถอดบานหน้าต่างได้โดยง่ายโดยการผลักเข้ามา การเคลื่อนย้ายบานหน้าต่างจะต้องใช้ช่าง2คน คอยประคองและค่อยๆยกบานหน้าต่างให้อยู่ในลักษณะแนวตั้ง ขั้นที่ 4 บรรจุใส่ลัง บางบริเวณเรามีความจำเป็นที่จะต้องติด masking tape ลงบนจุดที่มีความเสื่อมสภาพของชั้นสี เมื่อถอดบานหน้าต่างออกมาได้แล้ว เราจะดึง masking tape ออกในขั้นตอนนี้ ก่อนจะบรรจุใส่ไว้ในลัง ซึ่งลังที่เราได้เตรียมเอาไว้นั้นทำด้วยไม้ มีลักษณะโปร่ง ขนาดของลังจะออกแบบมาให้สามารถบรรจุบานสเตนกลาสขนาดใหญ่ได้ไม่เกิน 5 บาน เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้าย บานสเตนกลาสที่ถูกบรรจุลงไปในลังนั้น จะถูกรองรับแรงกระแทกด้วยแผ่นโฟมที่มีขนาดความหนา 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่ง และยังใช้แผ่นโฟมนี้แทรกลงไปในช่องว่างที่มีอยู่ในลัง ขั้นที่ 5 เตรียมขนย้าย หากพบช่องว่างภายในลังบรรจุให้อัดโฟมไปจนเต็ม และลองทดสอบความมั่นคงโดยการเขย่า ขั้นที่ 6 ขนย้ายขึ้นรถ ลังที่บรรจุบานสเตนกลาสเอาไว้ เมื่อนำขึ้นวางไว้บนรถแล้ว ให้ตรึงยึดด้วยเชือกจนแน่น ไม่ให้ลังสามารถขยับตัวได้ ขั้นตอนที่ 7 เตรียมที่จัดเก็บ เราได้เลือกใช้แผ่น MDF board ให้เป็นผนังพิงของบานสเตนกลาส โดยส่วนฐานได้ตีแปไม้เป็นแนวยาว เอาไว้เป็นที่รองรับบานสเตนกลาส ขั้นที่ 8 ย้ายออกจากกล่อง เมื่อทำการจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการรื้อบานสเตนกลาสออกมาจากกล่อง สำหรับบานหน้าต่างที่มีขนาดใหญ่ เราจะเก็บเอาไว้ในลังที่บรรจุขนย้าย ส่วนบานหน้าต่างขนาดเล็กลงมา เราจะย้ายออกมาวางไว้บนแผ่น MDF board ที่เราได้เตรียมเอาไว้ ปัจจุบันบานสเตนกลาสภายในพลับพลาที่ประทับสถานีรถไฟบางปะอิน ได้ถูกจัดเก็บเอาไว้ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จำนวนทั้งหมด 66 บาน คงเหลือไว้ที่อาคารพลับพลาจำนวน 8 บาน ซึ่งเป็นบานลักษณะสามเหลี่ยมที่มีขนาดเล็ก ซึ่งบานสเตนกลาสทั้ง 66 บานนี้กำลังจะถูกดำเนินการอนุรักษ์ในปี 2567 และเมื่อดำเนินการอนุรักษ์แล้วเสร็จ จะนำไปติดตั้งกลับเอาไว้ณที่เดิม